วูล์ฟเวอรีนกับเดดพูลเข้าไปหาคาสซันดราที่อยู่ด้านใน ซึ่งพอเข้าไปปุ๊บคาสซันดราก็ใช้พลังจิตผลักเดดพูลจะไปกระแทกกับกำแพง ซึ่งวูล์ฟเวอรีนเมื่อเห็นแบบนั้นก็เข้าไปโจมตีคาสซันดรานะ แต่คาสซันดราก็ใช้พลังจิตบังคับให้วูล์ฟเวอรีนโจมตีตัวเอง หลังจากนั้นคาสซันดราก็เดินเข้าไปใกล้วูล์ฟเวอรีนและเอานิ้วจิ้มหัววูล์ฟเวอรีนเพื่ออ่านความทรงจำคาสซันดราก็เห็นว่าตอนนี้ใจวูล์ฟเวอรีนกำลังเศร้าหมอง จากสิ่งที่เขาทำในอดีต และมีเสียงของผู้คนมากมายที่ตายไปด้วยฝีมือเขาอ่ะร่ำร้องอยู่เต็มเลยคาสซันดราก็เลยบอกกับวูล์ฟเวอรีนว่าหากวูล์ฟเวอรีนมากับเขา เธอจะทำให้เสียงร้องในหัววูล์ฟเวอรีนหายไป พอพูดจบปุ๊บคาสซันดราก็ทำให้เสียงร้องโหยหวนในหัววูล์ฟเวอรีนอ่ะหายไปจนเงียบสนิท แล้วพูดขึ้นมาว่าไงเรียบร้อยแต่วูล์ฟเวอรีนก็บอกว่าไม่ เธอสิ เรียบร้อย หลังจากนั้นอยู่ดีๆคาสซันดราก็กรีดร้องออกมา และพบว่าที่โลกแห่งความจริงอ่ะเดดพูลเอาหมวกของจักรนอตที่ X23 อ่ะชิงมาให้สวมใส่หัวของคาสซันดราจนตอนนี้คาสซันดราไม่สามารถใช้พลังอะไรได้ โดยเดดพูลก็บอกว่าถ้าไม่อยากตายจงเปิดประตูมิติ และพาเขาไปยัง TVA เดี๋ยวนี้ แต่คาสซันดราก็บอกว่าไม่หากแกถอดหมวกข้าจะฆ่าแกซะ แกมีทางเลือกอยู่2ทางเลือก ไม่ฆ่าฉันก็ถูกฉันฆ่าทันใดนั้นจู่ๆไพโลก็เปิดตัวออกมาเว้ยแล้วเอาปืนยิงใส่คาสซันดราจนคาสซันดราเนี่ยได้รับบาดเจ็บหนักวูล์ฟเวอรีนเนี่ยโมโหนะที่มีมือที่3มายุ่งก็เลยซัดไพโลจนหมอบหลังจากนั้นวูล์ฟเวอรีนก็บอกให้เดดพูลถอดหมวกจักรนอตออกจากหัวคาสซันดราซะเพราะเขาจะไม่ยอมให้พี่น้องของชาลส์ตายอยู่ที่นี่แน่ แต่เดดพูลก็บอกนะ จะดีเหรอถอดปุ๊บมันฆ่าเราปั๊บเลยนะวูล์ฟเวอรีนก็บอกดีถอดเลย อย่างน้อยฉันจะขอทำมันเพื่อชาลส์เดดพูลก็เลยยอมถอดหมวกให้กับคาสซันดราซึ่งคาสซันดราเนี่ยก็ไม่ใช่คนดีเด่อะไรหรอก แต่มองว่าเธอติดหนี้วูล์ฟเวอรีนและติดหนี้ชาลส์พี่ชายของเธอที่ทำให้วูล์ฟเวอรีนยอมไว้ชีวิตเธอคาสซันดราก็เลยบอกว่าชาลส์พี่ชายของฉันรักนายมากนะวูล์ฟเวอรีนก็เลยบอกว่าชาลส์รักทุกคน หากเขารู้ว่าเธออยู่ที่ไหน เขาจะฉีกกระชากมิติ แล้วมาตามหาตัวเธอแน่นอนคาสซันดราเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เลยพูดขึ้นมาว่า ในอดีตเคยมีจอมเวทฝึกหัดคนหนึ่งหลุดมาที่มิติแห่งนี้ แต่ตอนนี้ไอ้นักเวทคนนั้นอ่ะตายห่าไปแล้ว เธอก็เลยเอาของเล่นของมันมาเล่นนิดหน่อย และของเล่นที่ว่านั้นก็คือแหวนที่ดร.สเตนใช้เปิดประตูมิตินั่นเองคาสซันดราเลยเปิดประตูมิติและบอกว่าอ้าวน่าทางไปบ้านนาย แต่บอกก่อนนะ อีก4วิอะไรออสจะโจมตีที่นี่ ขอให้ทันเวลาล่ะพอคาสซันดราพูดจบเดดพูลและวูล์ฟเวอรีนก็มองหน้ากัน และบอกว่าแข่งกันเว้ยทั้งสองคนก็เลยรีบวิ่งไปที่ประตูมิติ แล้วกระโดดข้ามเข้าไปยังจักรวาลของเดดพูลส่วนอิเล็กตราเบลด X23 และแกมบิดก็โดนอะไรออสกินไปและตายอย่างสมเกียรติ ส่วนคาสซันดราไม่ตาย เธอมีพลังพิเศษอยู่ และเธอปกป้องไพโลไว้ด้วย ไพโลก็เลยยังไม่ตายแต่ที่ปกป้องอ่ะไม่ใช่อะไรนะ เธออยากถามว่าทำไมไพโลถึงไม่ยิงเธอทิ้ง ไพโลก็เลยบอกว่าเขาได้รับคำสั่งมาจากพาราดอกพวก TVA ว่าให้กำจัดคาสซันดราทิ้งซะคาสซันดราได้ยินแบบนั้นก็โมโหมาก เพราะ TVA สัญญาไว้แล้วว่าจะไม่ยุ่งอะไรกับเธอ เธอเลยเปิดประตูมิติอีกครั้ง และตามพวกเดดพูลไปเพื่อไปหาพาราดอก ส่วนเดดพูลวูล์ฟเวอรีนที่โผล่มาก่อนหน้านี้ก็ร่วงไปบนรถที่แต่รถที่เดดพูลทำงานอยู่นั่นเอง ซึ่งตอนนั้นปีเตอร์เพิ่งขายรถเสร็จ และพอเขาเห็นเวดกลับมาใส่ชุดเดดพูลอีกครั้ง เขาก็ดีใจ แล้วจากนั้นวูล์ฟเวอรีนและเดดพูลก็วิ่งไปยังที่ซ่อนของ TVA ซึ่งเดดพูลแอบรู้มาก่อนหน้านี้ว่ามันซ่อนอยู่ในท่อระบายน้ำแต่ก่อนจะลงไปยังฐานพาราดอกก็โผล่มาเสียก่อนและมาขวางเดดพูลเอาไว้ทว่าทันใดนั้นคาสซานดราก็เปิดตัวออกมาและผลักเดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนออกไปเพราะเธอมีเรื่องจะคุยกับพาราดอกและพอเดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนกระเด็นไปคาสซานดราก็เอามือมาชอนไชหัวพาราดอกและอ่านความคิดของพาราดอกว่าตอนนี้พาราดอกต้องการอะไรคาสซานดราก็เลยรู้ว่าตอนนี้พาราดอกมีเครื่องตัดเวลาอยู่นางก็เลยอยากจะใช้เครื่องมือนี้เพื่อตัดจักรวาลคู่ขนานทั้งหมดทิ้งซะนางก็เลยลากพาราดอกลงไปยังฐานทัพลับของ TVA เพื่อให้พาราดอกสอนวิธีใช้งานเครื่องให้และพอพาราดอกเริ่มต้นเปิดใช้งานเครื่อง TVA สาขาแม่ก็รับรู้ความจริงว่ามีคนลักลอบเปิดใช้เครื่องตัดเวลาเถื่อนบนโลกฮันเตอร์ B15 ซึ่งตอนนี้เป็นผู้อำนวยการของ TVA เลยสั่งให้คนไปตรวจสอบแต่ว่าก็ไม่ทันเสียแล้วเพราะตอนนี้คาสซันดราได้เริ่มต้นเตรียมตัวเปิดการใช้งานเครื่องส่วนเดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนที่โดนซัดไปก่อนหน้านี้ก็ได้ยินทุกอย่างที่คาสซันดราพูดคุยกับพาราดอกพวกเขาทั้งสองก็เลยพยายามไปหยุดยั้งทว่าคาสซันดราไม่ได้มาที่โลกนี้คนเดียวเธอได้เปิดประตูมิติและพาเดดพูลคอร์ปส์หรือกองกำลังเดดพูลมาที่โลกใบนี้ด้วยและสั่งพวกมันไว้ว่าห้ามให้ใครตามเธอไปได้จึงทำให้เดดพูลและก็วูล์ฟเวอรีนต้องสู้กับกองทัพเดดพูลทั้งกองเท่ากับเป็นการต่อสู้ระหว่าง2 ต่อ 100ซึ่งการต่อสู้ในครั้งนี้วูล์ฟเวอรีนได้เอาจริงจึงได้ดึงหน้ากากมาสวมและกลายเป็นวูล์ฟเวอรีนตาม comics แบบ 100% แล้วจากนั้นทั้งสองคนก็ปะทะกับเดดพูลคอร์ปส์ซึ่งนำโดยเลดี้พูลแต่ถึงแม้จะเป็นจำนวน2 ต่อ 100พวกกองทัพเดดพูลก็ไม่ใช่คู่มือของเดดพูลและวูล์ฟเวอรีนเลยเดดพูลทั้ง100ตัวถูกสังหารได้ในที่สุดและแน่นอนว่ามันก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพราะเดดพูลทุกตัวมี Healing Factor ทำให้เดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนจำเป็นต้องสู้กับพวกมันอีกครั้งแต่ทันใดนั้นปีเตอร์ก็โผล่ขึ้นมาแล้วบอกว่าห้ามทำร้ายเดดพูลคนนี้เดดพูลคนนี้คือเพื่อนของผมเดดพูลทั้ง100ตัวจึงหยุดลงและวิ่งเข้ามาอวยปีเตอร์แทนเพราะในทุกโลกปีเตอร์คือเพื่อนของเดดพูลการต่อสู้ก็เลยหยุดแบบงงๆเดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนก็เลยลงไปยังฐานของ TVA พอลงไปปุ๊บก็พบว่าตอนนี้คาสซันดรากำลังเริ่มเปิดใช้เครื่องตัดเวลาแล้ววูล์ฟเวอรีนก็เลยถามว่ามีวิธีหยุดไหมพาราดอกก็เลยบอกว่ามีแต่ไม่แนะนำเพราะว่าไอ้เครื่องนี้ไม่ได้รับพลังงานมาจากสสารและปฏิสสารซึ่งท่อของสารทั้งสองเนี่ยเชื่อมต่อไปยังเครื่องตัดเวลาถ้าสามารถทำให้มันลัดวงจรได้พลังงานก็จะไหลย้อนกลับทำให้เครื่องระเบิดวูล์ฟเวอรีนก็เลยบอกว่าเรื่องแค่นั้นฉันทำได้แต่พาราดอกก็บอกว่านายไม่เข้าใจพลังงานทั้งสองคือพลังงานสสารและพลังงานปฏิสสารซึ่งเป็นพลังงานตรงข้ามกันหากนายไปทำให้มันลัดวงจรแล้วก็พลังงานทั้งสองจะไหลเข้าร่างนายและทำให้ร่างของนายสลายไปแม้แต่ Healing Factor ก็ไม่สามารถฟื้นคืนชีพนายขึ้นมาได้แต่วูล์ฟเวอรีนยืนกรานว่าฉันจะทำฉันควรเป็นผู้เสียสละเพราะที่โลกเดิมของฉันฉันไม่เหลือใครแล้วแต่ที่โลกใบนี้เดดพูลยังมีเพื่อนๆของเขาอยู่วูล์ฟเวอรีนจึงบอกว่าขอเขาทำเรื่องนี้แทนขอเขาเป็นฮีโร่ในวาระสุดท้ายฝากนายทักทายเพื่อนของนายแทนฉันด้วยเดดพูลนี่แบบนั้นก็ซึ้งใจแต่สุดท้ายเขาเข้าไปในห้องพลังงานแทนวูล์ฟเวอรีนแล้วบอกวูล์ฟเวอรีนว่าฝากทักทายเพื่อนของเขาแทนเขาด้วยจากนั้นเดดพูลก็ไปดึงสายไฟออกไปจากเครื่องสร้างพลังงานสสารและพยายามเดินไปดึงสายไฟออกไปจากเครื่องปฏิสสารแต่ว่าเครื่องมันก็อยู่ไกลเกินไป ทันใดนั้นวูล์ฟเวอรีนก็พังประตูเข้ามา แล้วจับมือของเดดพูลเอาไว้ พร้อมกับดึงสายไฟออกไปจากเครื่องปฏิสสาร จนพลังงานมันลัดวงจร และย้อนกลับไปหาคาสันดา จนเครื่องตัดเวลาระเบิดคาสันดาตายห่าเพราะโดนพลังงานของสสารและปฏิสสารเข้าไปพร้อมกัน ส่วนเดดพูลและวูล์ฟเวอรีนกลายเป็นฮีโร่ หลังจากนั้นฮันเตอร์ B15 ผู้อำนวยการของ TVA ก็เดินทางมาถึงและสอบสวนพาราดอกเลยว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น พาราดอกก็แถใหญ่เลยนะ ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ผลงานของเขา มันเกิดขึ้นเพราะคาสันดา ทุกอย่างเป็นแผนคาสันดาหมดเลย เนี่ยเขาพยายามหยุดยั้งคาสันดาจนทำให้มือดีของเขาอ่ะต้องตายไปทั้งสองคนแน่วูล์ฟเวอรีนก็ตายเดดพูลก็ตาย เขาตายเยี่ยงฮีโร่ช่างน่าเสียดายจริงๆทันใดนั้นเดดพูลก็พูดมาว่าฮัลโหลยังไม่ตายค่ะพาดอกมันเลยตะโกนออกมาว่าพ่องเดสุดท้ายเดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนไม่ตาย เพราะเขาทั้งสองคนแบ่งพลังงานจากสสารและปฏิสสารกันออกไปทว่าแม้จะรอดมาได้เดดพูลก็ถูกจับเป็นตัวป่วนเวลา B15 ก็เลยกะจะส่งเดดพูลกลับไปยังเดอะวอยแต่จู่ๆปีเตอร์ก็โผล่ออกมา และขอว่าจะส่งเดดพูลไปเลยนะ โลกเนี้ยคือโลกของเดดพูล B15 เมื่อเห็นปีเตอร์ก็รู้สึกปิ๊งอย่างแรงเลยยอมทำตามและไม่ส่งเดดพูลกลับไปเดอะวอยทางนี้เดดพูลก็ขอร้อง B15 นะ บอกว่าที่เดอะวอยมีกลุ่มคนที่ถือว่าเป็นสุดยอดอยู่ เขาไม่อยากความสามารถคนพวกนั้นสูญเปล่าหรืออยากให้ B15 เนี่ยพาพวกเขากลับไปที่โลกใบนี้หน่อย ซึ่ง B15 ก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะลองหาทางดู และที่ B15 ยอมทำตามคำขอเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าปีเตอร์หล่ออย่างเดียวนะ แต่การกระทำของเดดพูลในครั้งนี้ทำให้จักรวาลของเดดพูลเนี่ยไม่สลายไป B15 จึงคิดว่าเดดพูลและวูล์ฟเวอรีนน่าจะมีส่วนสำคัญในอนาคตอีกเป็นแน่แท้ หลังจากนั้นเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง เดดพูลพาวูล์ฟเวอรีนไปแนะนำให้รู้จักเพื่อนๆของเขาในโลกใบนี้ เดดพูลรับเลี้ยงด็อกคูและคืนดีกับแฟนของเขา ส่วนวูล์ฟเวอรีนก็อยู่กับ X23 ในจักรวาลของเดดพูลเรื่องราวทั้งหมดจบลงอย่าง happy ending ตอนหลังก็มี end credit นะครับ ก็จะเกี่ยวกับ Human Torch ประมาณว่าเดดพูลถูกทุกคนว่า Human Torch โดนคาสซันดาฆ่าเพราะปากของเดดพูลพอเดดพูลได้พูดโกหกว่า Human Torch ด่าคาสซันดาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นทำให้คาสซันดาโมโห แต่เดดพูลได้ไปเปิดวิดีโอของ TVA ให้กับผู้ชมดูว่าเรื่องที่เขาพูดอ่ะ จริงเขาไม่ได้พูดไปเอง End Credit ก็มีแค่นี้ครับ ส่วน Mid Credit เนี่ยก็จะเป็นพวกภาพเบื้องหลังหนัง X-Men ของ Fox นะครับ เรามาเข้าเรื่องการรีวิวกันบ้างดีกว่า ผมบอกก่อนว่าเรื่องนี้นะ ถ้าใครชอบซูเปอร์ฮีโร่ใครชอบมาเวลไปดูเลย ไม่ต้องไปฟังว่านักวิจารณ์จะวิจารณ์ยังไง จะวิจารณ์แย่จะวิจารณ์เสียยังไง ไม่ต้องไปสนไปดูเลย มันเป็นหนังที่แบบ service แฟนแบบจริงๆอ่ะไอสิ่งที่แฟนอยากดูมาเมื่อ10กว่าปีก่อน ทุกคนได้เห็นในภาคนี้แน่นอน และที่ผม spoil แบบละเอียดแบบนี้นะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนังอ่ะมันต้องไปดู มันต้องไปฟังบทพูด มันต้องไปดูอิริยาบถมันต้องไปดูฉากบู๊แม้คุณจะฟัง spoil ไปแล้ว แต่คุณก็ดูหนังได้อย่างมันแน่นอนครับ รับประกันเลย ดังนั้นหนังเรื่องนี้ผมจะแบ่งคะแนนออกเป็น 2 แบบนะ แบบที่ 1 คือเป็นแฟนหนังให้คะแนน แบบที่ 2 คือเป็นคะแนนแบบสไตล์นักวิจารณ์นะครับ ถ้าเป็นแฟนหนังให้คะแนน ผมให้คะแนนเรื่องนี้ที่ 9 คะแนน ฉาก service ที่ผู้ชมอยากดูมันมีทุกอย่าง บู๊ทำออกมาได้เยี่ยมมาก มันไม่เหมือนกับหนังฮีโร่หลายเรื่องอะที่เอาตัวละครโผล่มาเป็นแค่ตัวล่อ แล้วก็มีแค่ฉากบู๊ง่อยๆ อันเนี้ยบู๊แบบเน้นๆอะล้นๆ แล้วมันไม่น่าเบื่อด้วย มันไม่ได้บู๊น่าเบื่อแบบเรื่องแบล็กอดัมที่อยู่ดีๆแม่งก็ต่อยกันแล้วก็ต่อยกันไม่หยุดมันไม่ใช่แบบนั้น มันต่อยมันชกมันฟันกันแบบมีเนื้อหา มีเนื้อเรื่อง มีความเกี่ยวโยงกัน ทุกอย่างเกี่ยวโยงกันหมด ไม่มีการออกนอกเรื่อง แถมตัวละครต่างๆ อย่างเบลด อิเล็กตาแกมบิดทุกตัวละครที่คนอยากเจอมันกลับมาหมดเลย คือหลายตัวละครที่คนคิดถึงอ่ะมันได้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง และที่เยี่ยมยอดก็คือวูล์ฟเวอรีนเรื่องชุดวูล์ฟเวอรีนเนี่ยโคตรเท่แล้วไหนจะมีเรื่องของ cameo เฮนรี่คาวิลอีก อันเนี้ยก็โคตรเท่ ในส่วนของการให้คะแนนแบบแฟนๆเนี่ยให้ไปเลย 9 อย่างที่บอกนะครับ ส่วนการให้คะแนนแบบวิจารณ์หนังทั่วไป ผมมองว่าเรื่องนี้อยู่ที่ 8 คะแนนครับทำไมอะเหรอ เหมือนเดิมอะน่าจะโดนด่าที่เรื่องเดิมคือตัวโกงตายง่ายไป แต่ส่วนตัวแล้วนะ อันนี้ในแง่ส่วนตัวเลยนะ ผมมองว่าเรื่องนี้จริงๆ มันไม่มีตัวโกงหลักๆครับ มันเป็นแค่ตัวที่ทำให้เรื่องอ่ะมันเดินไปได้ ดังนั้นอ่ะไอ้ตายง่ายอ่ะมันไม่แปลกหรอก แต่ที่ให้ติก็คือในส่วนของเดดพูลคอปหรือว่ากองกำลังเดดพูลเนี่ยมันลงง่ายไปนิดนึง คือมันเคลียร์ด้วยปีเตอร์ ปีเตอร์ออกมาทุกคนเลิกฆ่าฟันกัน แล้วมันซ้ำด้วยปีเตอร์อีกครั้ง ตอนที่ B15 มา มันดูแบบอะไรก็ลงที่ปีเตอร์ เนี่ยแหละคือจุดที่ทำให้ทุกคนติประมาณว่ามึงลงง่ายๆอย่างนี้เหรอ มึงจบง่ายๆอย่างนี้นะเออะไรก็ปีเตอร์ มันดูง่ายไปหน่อยเนี่ยครับ ผมมองงั้นนะ ถ้าวัดกันที่เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องมันค่อนข้างอ่อน แล้วก็ไม่มีอะไรให้จับหลักมากเท่าไหร่ ก็แค่ตามหาวูล์ฟเวอรีน และจับพลัดจับผลูต้องไปอยู่ในเดอะวอยจึงต้องหาทางออกมาให้ได้ หัวใจหลักของเรื่องมันเลยไม่ได้เข้มข้นอะไรขนาดนั้น แต่ผมมองว่ามันเป็นหนังแบบ fan service ไงทำให้แฟนๆแบบอยากดูอะ CG ส่วนใหญ่จะไม่ลอย ที่ลอยหนักๆก็คือ CG ของเลือด นอกนั้นก็เฉยๆ แต่ที่ชมเลยก็คือเพลงประกอบเลือกได้ดีมาก เด็กสมัยนี้อาจจะไม่อินนะ แต่ถ้าเป็นยุค 90 แบบผมอ่ะเพลงประกอบแม่งเข้ากับทุกบรรยากาศอ่ะ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเป็นผมอ่ะเอาไปเลย 9 คะแนน แต่ถ้าเกิดเป็นสไตล์นักวิจารณ์ก็เอาไปประมาณ 8 8ถึง 8.1 8.1 8.2 ประมาณนั้นน่ะนะครับ เรื่องนี้ไปดูซะนะ แค่ฉากเปิดตัวมาก็คุ้มค่าตั๋วแล้ว อยากให้ไปดูกันนะครับ ส่วนคลิปนี้เนี่ย ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย